เงี้ย จริงๆกระต่ายเป็นคนชอบนะ ดูดิ หอยแบบที่มันสุกแล้วอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีกลิ่น มันก็อร่อย ทุกคนวันนี้เราจะมากินหอยนะ หอย เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม หอยสดๆเลยอ่ะ ไม่ต้องบอกนะว่าใครทำให้ก็บายมาม้าบายคุณแม่ เช่นเดิม ดูสิ ชอบความเป็นคุณแม่ ทุกคนดูสิ มีการแบบ เออ หรือว่าคุณแม่เขาอยู่โรงแรมมาก่อนหรือเปล่า ดูดิ น่ากินมากอ่ะ สั่งคุณแม่ทำอะไร คุณแม่ทำให้หมดเลย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เอามา เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ ดูดิ อร่อยมาก หอยใหญ่มาก ดูดิ คงไม่ต้องบอกนะว่าหอยซื้อที่ไหน ตลาดของคุณแม่ตลาดนัด
ว้าว
น่ากินมาก อื้อหือ ที่สุด คุณแม่เป็นคนน่ารักนะ เวลาสั่งให้ทำอะไรอ่ะ ได้ทุกอย่าง แล้วก็ทำเป็นทุกอย่างเลยนะ แล้วก็มีการแบบ จัดแบบ มีการจัดจานจัดอะไรให้เรียบร้อยอ่ะ ดูดิ อื้อหือ ผักก็สดมาก อื้อหือ น้ำจิ้มลงตัวมากอ่ะ อื้อหือ มีบางคนถามนะว่าแบบ กระต่ายแบบชอบหอยไหมอะไรเงี้ย จริงๆกระต่ายเป็นคนชอบนะ ดูดิ หอยแบบที่มันสุกแล้วอ่ะ มัน จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะ มันก็อร่อยนะจริงๆ อืม แต่บางคนก็ชอบแบบ กินที่แบบว่า สุกระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเป็นคนที่ชอบกินแบบสุกเลย เหมือนกินกุ้งกินปูแล้วมันก็จะกินสุกอ่ะ ทุกคนเคยเจอไหมอ่ะ บางอันแบบเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกอ่ะ เห็นไหม เราต้องพยายามอ่ะแล้วก็ลุ้นด้วยนะ บางอันอ่ะ บางอันที่เปิด เปิดแล้วมันก็เป็นแบบ หอยเสีย ก็มีนะ อือหือ ที่สุด เชื่อไหมหมดเนี่ยกินหมด กินของตรงนี้ต้องกินกับผัก ที่ผมเข้าตาเดินไปหยิบ มาปิดผมก่อน เดี๋ยวมากินกันต่อเลย โอ้ย อือหือ กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า ให้แม่ทำให้กินเนาะ คุณแม่ทำอะไรให้กินก็คืออร่อยหมด อือหือ นั่งอยู่หน้าบ้าน บางทีอัดเสียงอาจจะดังไปนะ อืม ที่สุด ที่สุด ให้ไปไหนก็ไม่ไป ทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมน้ำจิ้มก็ทำเหรอ
เป็นเองหมดเนี่ย ทำเองนะ อร่อยเลย
มากินด้วยกันมา ไป
ผักกาดชาวบ้านปลูก
อืมปลอดสารพิษเลย
ใช่ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยพริกก็พริกปลอดสารพิษหลังบ้านเราพริก
อืม อืม ทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว มีเมนูอะไรมาทำให้กินเดี๋ยวจะไปทำมาให้กินนะจริงๆอยากทำอาหารภาคใต้บ้างอะไรเงี้ยมีใครอยากกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวจะไปสืบไปให้คุณแม่ทำถ้าคุณแม่ทำไม่ได้เดี๋ยวจะไปซื้อมาเลย โอเคไหมทุกคน